สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ชวนมาทำเนย ghee กันค่ะ เนย ghee คืออะไร คือเนยแท้บริสุทธิ์ สูตรอินเดียหรือว่าสูตรของคนตุรกีที่แท้ทรูเลยนะคะ บอกเลยว่าเอามาทำขนมได้หลายอย่าง และมีนาเอามาทำนี่ ขนมปังสูตรใหม่ของคนตุรกี นุ่มสะเทือนใจ หอมสะเทือนอารมณ์ จนเพื่อนบ้านโทรมาหาถามว่า เธออบขนมปังอีกแล้วใช่ไหม ฉันได้กลิ่นเนยหอมมาก ขนมปังตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ที่หลัง แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำเนย ghee เตรียมกันไว้ก่อนนะคะ ก่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะ เนย ghee นะคะ ตามคำสัญญามีนาใช้เนยจืดธรรมดา จริงๆมันสองร้อยห้าสิบกรัมแหละ แต่เพราะเผอิญตัดใช้ไว้แล้ว ถ้าใครจะใช้ก็ใช้สองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้นะคะ คือแล้วแต่นะ เป็นเนยจืดธรรมดาค่ะ เอามาใส่หม้อปกตินี่แหละ แล้วก็ตั้งไฟ ตัวเนยเนี่ยเขาทำมาจากนมนะคะ เนยเนี่ยเขาทำมาจากนมจริงๆแล้วอะนมที่มีไขมันนะคะ ที่ตุรกีเขาทำยังไง เขาเอามาเขย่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 า เสร็จแล้วไขมันข้างบนเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นมา เขาก็เอาตัวนั้นละค่ะ มันคือเนยตัวเนี้ยออกมา แต่ว่าเนยตัวเนี้ยมันยังมี เขาเรียกว่าอะไร มันยังผสมนม มันยังมีความเป็นนม มีความเป็นน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเนย ghee ของแขกที่จะได้หัวเนยออกมาเลยจริงๆเนี่ย จะต้องเอาเนยเอามาต้มค่ะ เนยอุณหภูมิห้องก็ได้นะ เนยเอาออกมาจากตู้เย็นเลยก็ได้ จะใช้เนยเค็มได้ไหม อันนี้ไม่รู้นะคะ การใช้เนยเค็มไม่เคยใช้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาจะมีนม นี่ เป็นขาวๆเนี่ยค่ะ เป็นลิ่มๆอย่างเงี้ย คือนม นมมันยังไม่ได้แยกชั้นออกมาจริงๆกับตัวเนยที่แท้จริง ตัวเนยจริงๆแล้วว่ามันก็คือไขมันของนมนั่นเอง อันนี้คือสูตรคนตุรกีนะ สูตรแขกนี่มีนาไม่รู้ เอามาจากป้าที่ทำบักลาว่าค่ะ ทุกคนลืมไปแล้วหรือยัง บอกเลยว่าขนมของตุรกีหอมมาก เพราะส่วนมาก ถ้าใครทำเป็นเขาจะใช้เนย ghee ทำกัน แต่ว่าเนย ghee เนี่ยเขาจะทำของเขาเอง ตั้งไฟอะไรคะ ตั้งไฟอ่อนค่ะนะคะ ตั้งไฟอ่อน ตั้งไฟปกติเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย มีนาก็ตั้งไฟปกติพอดีหม้อ ตั้งไปค่ะ การทำเนย ghee เนี่ยนะคะ เราจะเดินออกไปไหนไม่ได้เลยนะ เราจะต้องนั่งเฝ้าเขาไว้ตลอดเวลา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะล้น จะล้นเอาได้นะ จะใช้เนยขนาดไหนก็ได้ค่ะ คือเราอยากใช้ ห้าร้อย กรัม ใช้เนยหนึ่งโล หรืออะไรก็ได้ แต่ว่ามีนาเนี่ยจะทำให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาทำ อยากทานขนมปังหรือไม่ก็ขนมที่มันมีกลิ่นเนยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาทำเนย ghee ดึกแล้วนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนแล้วมีนาก็มานั่งทำเนย ghee อยากให้ทุกๆคนได้ดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนย ghee อ่าสูตรตุรกีนะมันทำง่ายมาก เดือดอย่างนี้ละค่ะ ให้เขาเดือดสักพัก แล้วเราจะช้อนฟองออก ฟองของเขาเนี่ยค่ะ เราจะต้องช้อนออกนะคะ นี่ของมีนายังไม่ละลายดี ก็ยังเป็นก้อนอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะหรี่ไฟแล้วค่ะ แล้วก็ช้อนฟองเนี่ยออก ฟองเนี่ยเอามาทำอะไรก็ได้นะ เหมือนกับว่าเอามาทอดไข่หรือเอามาทำอะไรก็ได้ แต่คนตุรกีเขาทิ้งอ่ะ เขาแบบไม่รู้เหมือนกัน นี่นะคะ มีนาจะช้อน จะช้อนฟองเนี่ยค่ะออก ต้องช้อนฟองออกนะคะ ฟองเนี่ยมันก็คือ บอกเลยว่ามันยังไม่ใช่เนยแท้ เห็นไหมคะ นี่เอาฟองอย่างเงี้ยค่ะออก เดี๋ยวจะช้อนฟอง ค่อยๆช้อนฟองออก เนี่ย เดือดสักประมาณขนาดไหนนะคะ ก็คือเดือดสักประมาณ ไม่รู้สิ สำหรับมีนาที่มีนาทำนะ ก็คือแค่ประมาณไม่กี่นาทีอะ แค่นาทีสองนาทีเท่านั้นเองอะค่ะ แต่ว่าบางคนอาจอยากให้เขาเดือดนานกว่านี้สักประมาณ สามสี่ นาทีก็นี่ก็คือแล้วแต่นะ ก็จะได้แบบหัวเนยออกมาเลยอะ แต่เราทำกินเองที่บ้านไง มีนาก็แบบไม่ได้อยากจะแบบได้เนยเข้มข้นอะไรขนาดนั้น เอาแค่พอแบบมีกลิ่นหอมรันจวนจิตก็พอค่ะ อย่าให้เนยเขาไหม้นะคะ เอาแค่แบบช้อนฟองออกเท่านี้เองเนี่ย เห็นไหมว่าเขาจะมีแบบนมแยกตัวออกจากน้ำ นี่ ให้เขาเดือดสักนาทีนึงอะค่ะ มีนาก็ช้อนฟองออกหมดแล้ว อืม ใครอยากทำเนยเค็มก็ลองดูนะคะ เอาเนยเค็มมาลองดู เนยขาวมีนาไม่รู้นะ เพราะว่าปกติแล้วคนตุรกีเนี่ยที่เขาทำอ่ะ เขาทำเนย ghee อ่ะ เอาไว้ทำขนมของตุรกีโดยตรงที่มีกลิ่นหอมๆอะค่ะ เขาทำกันแบบนี้ เนี่ย มันก็จะมีแบบ ยังจะได้เป็นน้ำ นี่ก็เสียดาย อันนี้เดี๋ยวเอามาทำอย่างอื่นได้ค่ะ เอาไปทอดไข่ เอาไปทำสปาเกตตี้ เอาไปอะไรอย่างเงี้ยได้ อ่ะ พอแล้วค่ะ มีนาให้เขาเดือดประมาณเนี้ย ประมาณหนึ่งนาทีแล้วมีนาก็ปิด ปิดเสร็จแล้วก็ช้อน อ่า ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นนม เห็นไหมคะ เป็นนมแยกชั้นออกมา เอาออกค่ะ ให้เขาเป็นเหลือเนยจริงๆ เนยแท้ๆ จะบอกว่าเนยกีประมาณอ่าเนย เนยสองร้อยห้าสิบกรัมได้เนยกีเท่าไหร่คะ อันนี้มันไม่ถึงสองร้อยห้าสิบกรัมสักทีเดียวเท่าที่มีนาบอกเพราะว่ามีนาใช้ไปแล้วด้วยไง เนี่ยก็ค่อยๆช้อนเอาไอ้นี่ออก ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่ต้องซีเรียสคือเราทำกินเองที่บ้านได้เท่าไหนเอาเท่านั้น นะคะ แล้วก็เนยกีเนี่ยส่วนมากเขาก็เอาแค่กลิ่นเนี่ย เนี่ยเราจะได้เนยแท้ๆ แต่ถ้าใครสังเกตเห็นข้างล่างเห็นไหมคะ เขาจะเป็นตะกอนขาวๆ ตะกอนขาวๆเราก็ไม่เอา เดี๋ยวจะชั่งให้ดู เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะคะว่า สองร้อยห้าสิบกรัมนี่มันได้เท่าไหร่ เราจะเอาแค่นี้ เราจะไม่เอาหมด เพราะว่าข้างล่างเนี่ยค่ะ เขาจะมีขาวๆเห็นไหม ขาวๆอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะเอาก็ได้ เนยกีคือเนยตัวนี้ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม เดี๋ยวจะทิ้งไว้อย่างนี้ละค่ะ ให้เขาเย็น แล้วค่อยปิดฝา นี่ก็คือเนยกี อืม หอมนะ หอมจริงๆ หอมจริงๆนะเนยตัวเนี้ย ส่วนตัวเนี้ยค่ะที่เหลือเนี่ย เขาก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีความเป็นนม ผสมอยู่เห็นไหม ก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเอาไปราดพวกบลักลาวาแล้วเอาไปอบนะ มันจะทำให้ขนมมันมันจะมีจุดสีดำๆ เดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวคราวหน้าเอามาทำขนมกัน หรือไม่ก็ขนมปังกัน จะได้มีกลิ่นหอมๆ ฟองเนยกีเมื่อวานจำได้ไหมคะ นี่ ลูกชายมีนาเขามาคนเล่น ฟองเมื่อวานที่เราตักออกมาค่ะ แล้วมีนาก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนี่แหละ มันจะได้เป็นแบบนี้ เอามาทำอะไร จะเอามาทอดไข่กับทอดไส้กรอก มันเป็นนมไง เห็นไหมคะ มันยังเห็นเป็นนมนมเนี่ย เอามาใช้ได้ค่ะ ส่วนเนยกีแท้ๆของเราคืออันนี้ นี่คือเนยกีค่ะ หอมมากนะ บอกเลยว่าหอมสะเทือนอารมณ์มาก เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องจะได้เนยแบบนี้ หอมจริงๆค่ะ เอามาทำคุกกี้นะคะ เอามาทาขนมปัง เอามาทำอะไรก็ได้ เหมือนเนยนั่นแหละ มันคือเนยนั่นแหละ มันคือหัวเนยนั่นแหละค่ะ เป็นเนยแท้ๆนะคะ แล้วก็หอมสุดๆ เนยกีค่ะ ทำให้แล้ว ง่ายอย่าบอกใคร ตอกไข่ก่อน นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นฟอง เขาก็ยังคงความเป็นฟอง ไป สองฟอง โดบ นะ เขาก็จะเป็นขาวๆป่ะ เออ ก็จะเป็นนมนมอะค่ะ หน่อย พริกไทยที่นี่มันเป็นผสมอะค่ะมันเป็นเครื่องเทศผสมเนี่ยอันเนี้ย อืมมันมีลูกผักชีด้วยนะ แล้วมันก็มีเครื่องเทศผสมอยู่ในนี้ค่ะตัวเนี้ย ดูดีใส่เกลือค่ะเกลือสีชมพูของเรา ใส่เกลือสีชมพูนะคะ เสียงหมั่นไส้มากฮะ อาหารเช้าง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยค่ะ นี่ กระทะมีนามันก็เริ่มเก่าแล้วจะบอกว่าการซื้อกระทะเนี่ยนะคะอย่าไปซื้อมันแพงๆเวลามันเวลามันเป็นลงเป็นรอยจะได้ไม่เจ็บปวด เสร็จแล้วค่ะ ของลูกชายครึ่งหนึ่ง ของมีนาครึ่งหนึ่ง และ ทอดไส้กรอกต่อสิคะไส้กรอกเป็นไส้กรอกไก่ค่ะไก่งวง เนี่ยมันก็ยังเหลือเหลือเดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรต่อ สี่อัน นี่ก็คือจาน ทำไมมีแต่อาหารเช้าคะพี่แหมเช้าๆนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าจะถ่ายวิดีโอเอาไว้ ของลูกชายค่ะ วันนี้จะเช้าๆให้น้องกินแค่นี้แหละ ไส้กรอกสองชิ้น อันนี้ของสมุน ชานแก เนยกีอย่างหอมๆเลย ทำได้ทุกอย่าง ข้างในค่ะ เหมือนเนยทั่วไปค่ะ แต่หอมหอมมากบอกเลยว่าหอมจริงๆ เสร็จแล้วค่ะเนยกีทำไม่ยากใช่ไหมคะสุดไพรส์มากทำง่ายมากแต่ว่าไม่มีใครรู้ขั้นตอนวิธีการทำนั่นเองมีนาก็ไม่รู้หรอกถ้าป้าเพื่อนบ้านเขาไม่สอนมาหลังจากนั้นนะคะถัดวิดีโอนี้ไปอีกประมาณหนึ่งวันเดี๋ยวมีนาจะลงขนมปังตัวนี้ให้บอกเลยว่าทุกคนต้องลองถ้าใครไม่ลองนี่ไม่ได้ส่งการบ้านด้วยนะคะที่ Facebook Page mine สะใภ้ตุรกีบอกเลยว่ามันนุ่มสะเทือนอารมณ์และหอมสะเทือนใจไปละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Çok iyi oynuyorum.